สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กับผมครูอภินันท์ก็มาพบกับนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ในการนำหนังสือ New Say Hello สาม นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เป็น Student Book นะครับ วันนี้มาเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบหก นะครับผม หน้าที่ ยี่สิบหก หน้าตาหนังสือจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะครูอภินันท์จะสอนตามหนังสือนะครับ ลูกๆทุกคน มาเข้าในรายละเอียดกันเลยนะครับ นั่นก็คือคำสั่งบอกว่า learn more L E A R N นั้นว่า learn นะครับแปลว่าเรียนรู้ more แปลว่ามากขึ้นหรือว่าเพิ่มเติม คุณครูก็เลยแปลให้ว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับคำสั่งย่อยก็คือ look and say look แปลว่าดู and แปลว่าและ say แปลว่าพูด ก็มีประโยคนะครับที่ลูกผู้หญิงคนนี้พูดว่านะครับไม่ใช่ลูกผู้หญิงพูดนะครับนะปลาฉลามพูดเออปลาโลมาครับแหมพูดผิดพูดถูกปลาโลมาพูดว่า Susan is hungry she wants food. Susan is hungry she wants food นะครับคุณครูอภินันท์จะแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วจับมาเขียนให้ทุกประโยค พร้อมทั้งโขกด้วยหลักไวยากรณ์ สไตล์การสอนของครูอภินันท์นะลูกนะ นั่นก็คือซูซานเป็นประธานนะครับ เป็นชื่อของเด็กผู้หญิง is นะครับเป็น verb to be hungry เป็นคำ adjective ก็เลยแปลว่าซูซานหิวนะครับ is ไม่ต้องแปล เพราะปกติ is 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 นะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ในที่นี่ไม่ต้องแปล เพราะกฎไวยากรณ์ที่ครูอภินันท์สอนไว้ก็คือคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be นั้นไม่ต้องแปลนะครับ ถ้านักเรียนติดตามคุณครูอภินันท์มาตลอดก็จะทราบกฎไวยากรณ์ตรงนี้ดีนะครับ ทีนี้นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าคำไหนเป็นคำ adjective หรือคำไหนเป็นคำกริยา ตรงนี้คุณครูอภินันท์ตอบแบบสั้นๆเลยนะครับ ว่านักเรียนต้องต้องเก่งวิชาภาษาไทยด้วยนะครับ ว่าคำที่แปลว่าอะไรเป็นคำ adjective หมายถึงคำวิเศษนะครับ หรือคำคุณศัพท์ และคำที่แปลอย่างไรเป็นคำกริยา เพราะครูอภินันท์เองนี่ภาษาไทยนี่ค่อนข้างโง่นะครับ <laughs> อธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับนะ นี่บอกตรงๆนะครับลูกนะ เพราะภาษาไทยนี่รายละเอียดเยอะมากนะครับนะ เอาเป็นว่าพูดตรงๆแบบขวานผ่าซากนะครับ คือคำไหนเป็นคำ adjective เนี่ยนักเรียนสามารถดูได้จากแอปพลิเคชันนะครับ นักเรียนกดเข้าไปคำว่า hungry มันก็จะขึ้นมาว่า เอ ดี เจ เอ ดี เจ ก็คือย่อมาจากคำว่า adjective คือเป็นคำคุณศัพท์นั่นเองนะลูกนะ เอาเป็นว่าคุณครูตอบแบบสั้นๆห้วนๆอย่างนี้เลย ใช้วิธีจำเอานะครับ นะ ถ้าบอกว่าคำวิเศษคือคำที่บอก อ่าลักษณะอาการของบุคคลต่างๆ เช่นสูงต่ำดำขาวเป็นต้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาการหิวกระหายเหนื่อยเพลียเบื่ออะไรทำนองนั้นนะครับนะเขาเรียกว่าคำ adjective ส่วนคำกริยาก็ทั่วๆไปนะครับ ดื่มกิน นะครับ วิ่งเดินนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะครับ นั่นคือคำกริยา โอเคนะครับซูซานหิวก็คือซูซานต้องการอาหาร she she ในที่นี้คือเป็นคำสรรพนามนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า preposition เรียกว่า pronoun ตัวทีครับ pronoun คือคำสรรพนาม she แทนผู้หญิงนะครับ want เป็นคำกริยา เป็นคำกริยานะครับ ทีนี้ ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สามกริยาเติม s want ก็เลยต้องเติม s food แปลว่าอาหาร โอเคนะครับนะ แล้วก็ food เนี่ยเป็นคำนามทั่วๆไปไม่สามารถเติม s ได้นะครับ ก็ she wants food โอเคนะ อย่างนี้นะครับคุณครูไปนานต้องการสอนให้ละเอียดนะครับนะ ไม่ใช่สอนให้ท่องจำอย่างเดียวว่า Susan is hungry อ่านว่า Susan is hungry เขียนอย่างนี้นะครับ แปลว่าซูซานหิวไม่ได้สอนแค่นั้น แต่สอนให้ลึกกว่านั้น โอเคนะครับนะ ประโยคที่สอง Peter is thirsty นะครับ Peter กระหาย T H I R S T Y ว่า thirsty เป็นคำ adjective เหมือนกันนะครับ เพราะยังใช้คู่กับ verb to be คือ is เหมือนกันและ is ก็ไม่ต้องแปล แปลว่าปีเตอร์กระหาย He wants water he ก็เป็นคำสรรพนามแทนค่าผู้ชาย เขา want ต้องการเติม s เช่นเคยนะครับ เพราะประธาน he she it เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามกริยาเติม s ในกรณีที่เล่าเหตุการณ์ความเป็นจริงทั่วไปนะครับนะ ถ้าเป็นเหตุการณ์ในอดีตก็ใช้กริยาช่องสองเติม s ไม่ได้เป็นต้นนะครับ ต้องการน้ำน้ำก็เป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ ก็ไม่ต้องมีอะไรนำหน้าและไม่ต้องเติม s โอเคไหมครับ นี่คือเขาเรียกว่าสอน part of speech อ่าพอพูดอย่างนี้นักเรียนก็จะเริ่มงงนะครับ ไม่เป็นไรฟังไว้ก่อนนะลูก part of speech ก็คือพูดนะครับ สอนลักษณะของคำศัพท์แต่ละคำศัพท์ว่าคือคำอะไรและทำหน้าที่อย่างไรทำไมต้องใช้คำนั้นอ่าวันนี้คุณครูพูดวิชาการไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ นักเรียนฟังไปเรื่อยๆนะครับ เรียนกับครูพี่นันรับรองว่าจะรู้อย่างลึกซึ้งแน่นอน โอเคนะครับ หน้านี้ก็จบไปต่อสไลด์ถัดไปครับ ส่วนภาพนี้นะครับนะป้ายตัวเหลืองๆนี่ก็คือมินิมาราธอนนะครับ คุณครูมาขยายให้ใหญ่ขึ้นมินิแปลว่าเล็กนะครับ มาราธอนก็คือการวิ่งนะครับ การวิ่งมาราธอนนี่ก็น่าจะประมาณสักห้ากิโลสิบกิโลนะครับ แต่มินิมาราธอนนะครับนะ คือวิ่งระยะสั้น ถ้าระยะยาวก็อาจจะ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ กิโล ก็ถือเป็นมาราธอนที่ระยะไกลนะครับนี่มินิมาราธอนก็คือระยะสั้นนะครับ เด็กสองคนนี้วิ่งมาจนกระหายน้ำนะครับ น้ำเนี่ยเขาใช้ว่ากระหายนะครับนะภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ใช้ว่า thirsty T H I R S T Y นะครับอ่านว่า thirsty แปลว่ากระหายนะครับ ประโยคก็เลยนะครับคุณตัวสีแดงๆนี่คุณครูพี่นันเติมให้นะครับ ประโยคที่ปลาโลมานี้พูดคือ the children are จุดๆๆก็ใส่คำว่า thirsty เข้าไป ห้ามใช้ว่า hungry นะครับนะ hungry นี่คือหิวอาหารนะครับ แต่ถ้า thirsty หมายถึงกระหายน้ำนะครับ children เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น verb to be ที่จะใช้ก็คือ are นะครับผม ก็แปลว่าเด็กๆกระหายน้ำ are ไม่ต้องแปลนะครับ ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือ They want water. They คือพวกเขาทั้งหลาย เพราะสองคนขึ้นไปนะครับ want ไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะประธานเป็นพหูพจน์ water นะครับ ต้องการน้ำนะครับ ประโยคต่อไปก็คือ the children are hungry นะครับ เด็กๆหลายคนกำลังหิวอ่าหิวนะครับนะไม่ได้กำลังหิว are ไม่ต้องแปลนะครับ เพราะ are เป็น hungry เป็นคำ adjective นะครับนะ ใช้คู่กับ verb to be. They want food. พวกเขาต้องการอาหารนะครับ want ต้องการไม่ต้องเติม s เพราะประธานเป็นพหูพจน์ โอเคไหมครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ก็หน้าที่ ยี่สิบหก จบด้วยประการฉะนี้อ่าโอเคนะครับ เจอกันหน้าที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.